สวัสดีค่ะเพื่อนๆ อันนี้ทราบไหมคะว่าคืออะไร มันคือเปลือกไข่นั่นเองนะคะ บ้านใครที่ทำกับข้าวแล้วก็เปลือกไข่เหลืออย่าเอาไปทิ้งนะคะ เพราะว่ามันมีประโยชน์ต่อพืช เดี๋ยวครูมันจะพาไป ดูพิธีทำเปลือกไข่ที่ให้แคลเซียมกับพืชนะคะ
แม่บ้านที่ประกอบอาหารประเภทไข่เรียบร้อยแล้ว เปลือกไข่อย่าทิ้งนะคะ ก็จะโยนเปลือกไข่ไว้รวมๆกันไว้ได้เยอะๆ นำเปลือกไข่ไปผ่านความร้อนก่อนนะคะ หรือไม่อย่างนั้นก็เอาไปบดๆให้มันละเอียดก่อนแล้วค่อยเอาไปคั่วนะคะ การเอาไปผ่านความร้อน เพราะว่ามันจะได้ฆ่าเชื้อโรคนะคะ บางทีเปลือกไข่มันจะมีเชื้อโรค หรือว่ามันมีเชื้อราอะไรประเภทนี้ หรือว่ามีสัตว์ไปอยู่นะคะ ประเภท แมลงสาบอะไรพวกนี้นะ ไข่แมลงสาบอย่างเงี้ยเนาะ ก็ไปคั่วให้มันร้อนๆนะคะ เพื่อฆ่าเชื้อโรคก่อน นะคะ หรือใครจะใช้เลยก็ได้นะคะ ใครจะบดแล้วก็เอาเปลือกไข่ไปใช้เลยก็ได้ แต่ครูมันก็จะคั่วก่อน การคั่วก่อนมันจะมีกลิ่นฉุนทำให้ไล่แมลงนะคะ ไล่แมลงได้ส่วนหนึ่งสำหรับใครจะบดละเอียดหรือว่าบดหยาบๆก็แล้วแต่คนที่จะนำไปใช้นะคะ ครูมันก็จะบดละเอียดเพราะว่ามันจะง่ายต่อการที่พืชจะเอาไปใช้โดยการเอาไปตำก่อนนะคะ ก็คือต้องการให้มันละเอียดนั่นเองนะคะ ก็จะทำการบดด้วยครกนะคะ แล้วก็ ใส่รวมกันไว้ก่อนนะคะ ยิ่งละเอียดได้ยิ่งดี แต่ว่าวันนี้เอาแค่นี้พอนะคะ บดหยาบๆได้มาหนึ่งแล้วนะคะ
นี่เสร็จแล้ว
ได้มา เท่านี้นะคะ และเดี๋ยวก็จะพา ไปใส่ปุ๋ยนะคะ ง่ายๆก็คือใส่ไปเลยนะคะ เอาเปลือกไข่ที่เราบดแล้วก็เอามาใส่ ใต้พืชได้เลย อันนี้ขึ้นช่ายยักษ์นะคะ แล้วก็เอาไปใส่ผักสลัดกำลังงามเลยนะคะ ขอใช้มือนะคะ เพื่อความสะดวกและก็ง่าย ต่อการกระจายเปลือกไข่ ใส่ลงไป บนดินนะคะ บนดินแล้วเดี๋ยวเรา รดน้ำเขา ก็จะ สารอาหารก็จะไปเองนะคะ บางคนเขาก็จะเอาผสมลงไปในดินนะคะ แต่ว่าเอาโรยอย่างนี้ก็ได้นะคะ เปลือกไข่มันจะมีแคลเซียมนะคะ ซึ่งเวลาเราโรยลงไปบนดินแล้วเนี่ย สักพักหนึ่งก็พืชก็จะดูดแคลเซียมจากเปลือกไข่เอาไปใช้ เพราะฉะนั้น พืชของเราก็จะมีสารอาหารแคลเซียมนะคะ ให้ประโยชน์กับเราอีกทางหนึ่งนะคะ อันนี้ก็ไม่ได้ทดลอง นะคะ ก็ไปอ่าน ตามบทความวิชาการมาแล้วก็ทำตามเขา แต่ว่าที่เอาไปคั่วก่อนนี่คือมันมีกลิ่นฉุนนะคะ จะได้ไล่แมลงไปด้วยนะคะ ประโยชน์ของเปลือกไข่ก็คือไม่ต้องทิ้งนะคะ ไม่ต้องทิ้งก็เอามาทำแบบนี้นะคะ ของในครัวบ้านเราเองนะคะ ไล่แมลงแล้วก็เพิ่มแคลเซียมให้กับพืชได้ด้วยนะคะ หากใครดูแล้วก็สามารถทำตามได้เลยนะคะ ไม่ต้องคั่วก็ได้นะคะ บดแล้วทำเลย